วงล้อสุ่มของกิน แต่วันนี้ครับด้วยความที่เราเป็นสตรีมเมอร์ RoV พวกคุณจะต้องเล่น RoV ไปด้วย
เฮ้ย
โทษนะกูเพิ่งสังเกตปอมึงหิวอ่ะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำ
ปิ๊งไอเดียไอ้ตัดเทใส่แก้ว
<laughs>
สมูทตี้
ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดอะเป็ดด้วยนะครับไอ้บ้าเอ๋ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเดอะเป็ดนะครับ
นี่
วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับเพื่อนๆสตรีมเมอร์ทั้ง4คนด้วยกันครับได้แก่
PJY
เฮ้ย PJY
เฮ้ย วาย
PJY ครับผมสวัสดีครับ
โปรติมมิ่งเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
ลุงเต่าครับผมแค่เนี้ย
ไม่มีสโลแกนไม่มีสโลแกนของเขาเลยเหรอ
ไม่มีสโลแกนเหรอครับแค่นี้แหละครับและ
ไมอามี่ครับแพนด้า ย่างมะม่องครับผม
มึงลืมสโลแกนตัวเองได้เหรอพูดทุกวัน
วันนี้ครับในเมื่อพวกเรา5คนครับมารวมตัวกันแบบนี้ครับแน่นอนว่าเราจะต้องมีคอนเทนต์ที่ไม่ธรรมดา วันนี้ครับเราจะมาทำคอนเทนต์วงล้อสุ่มของกิน
เฮ้ย ของกินเหรอไหนอ่ะไหนอ่ะ
นี่ก็เป็นอาหารนะ
จริงเหรอไหนอ่ะ
ไหนอ่ะพี่
อาหารว่าง
โคตรจางเลยโคตรจางเลย
แต่ว่าของที่เราจะกินกันในวันนี้เราไม่ได้กินกันแบบง่ายๆผมจะมาให้พวกคุณกินกันแบบง่ายๆไม่ได้ครับ
อืม
พวกคุณจะต้องกินด้วยมือเปล่า
โหธรรมดาไปป่ะครับ
ธรรมดานะพวกคุณเคยกินอาหารโดยใช้มือปะ
เฮ้ย
เคยดิครับ
แต่วันนี้ครับด้วยความที่เราเป็นสตรีมเมอร์ RoV พวกคุณจะต้องเล่น RoV ไปด้วย
เฮ้ย
ว่าไงนะ พวกมึงกิน
บ้าแล้วเหรอ
พวกคุณจะต้องเล่นไปด้วยและกินไปด้วยครับผมและคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย Toppo Double Flavor อร่อยไม่เลอะมือในเมื่อไม่เลอะมือแบบนี้ครับบอกเลยว่าวันนี้มีเลอะกันอย่างแน่นอนกติกาในวันนี้ครับในวงล้อของเรานะครับก็จะมีของกินอยู่5อย่างนะครับซึ่งประกอบไปด้วยส้มตำไก่ย่างบะหมี่แห้งของหวานและสุดท้ายคือ Toppo ของเราเอาละครับจะเป็นยังไงไปดูกัน นี่ครับอาหารของพวกเรามาโดยทันทีเรามีส้มตำนะครับของหวานเรามีบะหมี่แล้วเรามีไก่ย่างเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับเดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนแล้วกันไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยผมได้ Toppo และเดอะเป็ดนะครับก็ได้ Toppo ไปครับ ทำไมอิจฉาเหรออิจฉาเหรอ
โกงอ่ะ
ไม่ได้โกงเว้ยอยู่ก็สุ่ม
อย่าเพิ่งใจเสียครับมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ต่อมาเดี๋ยวเป็น PJY ครับสุ่มนะครับ
ส้มตำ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 เอ้ย
เฮ้ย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  ต่อมาคุณเลยปว
ผมอยากได้ไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างดูง่ายสุด
ไก่ย่าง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 
เฮ้ย
ไก่ย่างมา
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีปุ่มแอบฟังอะไรข้างในเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นได้อย่างที่มันต้องการวะ ต่อมา
ไม่เอาบะหมี่
มึงอยากได้อะไรมึงอยากได้อะไร
กูอยากได้นี่อันนี้เลอะ
อ๋อ กินยากโอเค
ไม่เอาบะหมี่ไม่เอาบะหมี่ไม่เอา
กูว่ามันได้บะหมี่
บะหมี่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 
ไม่เอาบะหมี่ บะหมี่
บะหมี่เอ้ย
อ่ะเบสสุ่มหน่อยเบสจะได้อะไร
หมดแล้วพี่เหลืออันเดียว
เบสสุ่มสิสุ่มเอ๊ะได้อะไรวะ
เฮ้ยมันจะออกอะไรอ่ะ
เอ๊ะออกเลยนะเฮ้ยได้บะหมี่เบส
โอ้บะหมี่เฉยเลยอ่ะดูดิ
อ่ะเป็นไงบ้างครับเราก็ได้อาหารกันครบแล้วนะครับน้องเบสคิดว่าบะหมี่เป็นไงบ้าง
น่าจะงานยากอยู่พี่มันด้วยไงแล้วแบบเกาะตัวกันด้วยเลยครับ
เฮ้ยหรือเบสจะเอาน้ำ
ผมว่าจะหนักไปมันไม่น่าจะดีขึ้น แต่ผมว่าไม่เกินมือ
แล้วของลุงเต่าครับคิดว่าไงครับ
ยากอยู่ครับมันเป็นแบบขนมปังน้ำตาไงถ้าเกิดเราจับปุ๊บเราไปเล่นเงี้ยมันก็เลอะล้างยากด้วยนะเนี่ย
ของผมก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะของผมนั้นเป็น Toppo Double Flavor อร่อยไม่เลอะมือนั่นเองนะครับผมสบายงานเนี้ยชิลแล้วของคุณปวครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกก็นึกว่าง่ายนะแต่ลืมไปว่าไก่มันมีหนังเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบมันมือมันไง แล้วตัวที่ผมเล่นมันก็ต้องใช้ step เยอะมันก็
อาจจะเล่นตัวอะไร
อุบไว้ก่อนผมไม่บอก
เดี๋ยวไปดูข้างในว่าจะเล่นตัวอะไรแต่มึงก็เล่นได้อยู่ไม่กี่ตัวนะ
ใช่ครับ
<laughs> คุณไม่หนักใจเลยครับคุณได้ส้มตำอะครับ
ใจเสียอยู่ครับฝากด้วย
แต่ว่าวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่ากติกาของพวกคุณเนี่ยคือคุณต้องจัดการอาหารของพวกคุณให้หมด
ผมต้องกินกระดูกไหม
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินกินเท่าที่กินได้คุณต้องจัดการอาหารของคุณให้หมดและเล่นเกมไปด้วยนะครับเอาละครับทุกคนครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กันในเกมนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไปกัน
อ๋อโอเค อุ้ย
ชิวๆเลอะสิครับ เลอะสิครับ <laughs>
เยอะมาก
แล้วกูต้องเล่นทุกนิ้วไงประเด็นอะ
โอ้โหสบายเกิน
โอ้โหแล้วก็ตัวยากด้วย
นี่เหมาะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยสบายเกินไปปะเนี่ย
ชิวอะบอกเลย
เลอะเนี่ย
โอ้โห
แต่ว่าเราเริ่มเกมก่อนเลยครับไปลุยกันครับ
ตัวโคตรยากเลย
โอ้เล่นยากมันเลยพี่มันเลยมันเลย
แล้วเรียกตัว
โอ้ทีนี้
สตาฟอย่างเงี้ยมันเลย
มันเลยหมายถึงเล่นเกมมันเลย
ไม่มือผมเนี่ยมันเลยตอนนี้
แต่มือพี่ไม่มันนะน้องเพราะพี่แบบว่ากิน
ทำไมอะพี่
Toppo ครับเพราะมันอร่อยไม่เลอะมือครับ
โอ้แล้วเหมาะกับการเล่นเกมเลย
เฮ้ย ได้อยู่นะพวกเรา
เดี๋ยวผมอัดฉีดพวกคุณก่อนดีกว่าเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยเล่นไปด้วยกินด้วยมันลำบากอะไรเงี้ย
อืม
เฮ้ยนี่
ใครได้คิวคุณมีสิทธิ์สุ่มของช่วยเหลือได้หนึ่งทีซึ่งมันก็มีของที่ดีและของที่ไม่ดีหรือ
อืมเฮ้ย
อืม
ของที่อาจจะดีแต่ก็ไม่ดี
ขออีกคิวแรก
เฮ้ยมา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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยข้างล่างจะได้คิวแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา หมาแก่มาแล้วหมาแก่มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมแวนกูพาณิชย์อ่ะ
เอาแล้วไม่เอาพันนิดมา
ก็เราเข้าเดอะป่าแวร์เราอะ
ลุงเต่าพันนิดมาเฉย
จบแล้ว ไม่ใครบอกอ่ะ
PJY เราเดี๋ยวเราร่วมด้วยช่วยกันเดี๋ยวเราได้เสร็จแล้วเดี๋ยวแบ่งกันใช้
ได้เลยครับ
แล้วเป็นแบรนด์ได้
ไปช้าง พ่นน้ำใส่มัน
ครับผมยังฟาร์มไม่เสร็จเลย
ทุกคน ซื้อของไม่ถนัด เดี๋ยวนะเอาของก่อน
ตอนนี้คือเล่นใช้นิ้วกลางเล่นอยู่
เฮ้ยผม ดูแต่ละคนแต่ละคนมันทุกรักทุเลจังวะไอ้กูชิลมากเลยนะเว้ยกูแบบกูเล่นแบบปกติเลยเฮ้ยบอกเลยว่าเป็นขนมที่เหมาะกับการเอามากินมากเลยนะ ลิงมันมองหน้าว่ะ
ก็จัดให้มันซะหน่อย
จัดเลยปะล่ะโอ้คุณ skill ไม่โดนนะ
อัดให้มันซะหน่อย
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ใช้นิ้วกลางเล่นอยู่
กูฟาร์มไม่ได้
อ่ะแล้วลงไปไหนอะลงไปไหน
ลงกุลีละดีเลือดจะกินส้มตำไง
ไปหาน้ำ ไปหาน้ำ
เดี๋ยวนะ
ลงกูจะกินส้มตำอย่างเดียวเลยอ่ะ
โทษนะกูเพิ่งสังเกตปอมึงหิวอ่ะ ไก่มึงหมดเป็นตีนแล้วเลย
กู
อ้า
เฮ้ยมาไม่
อ้าว
ว เอาทักครั้งต้องกินแล้วต้องกิน
มือลื่นมาไม่ทันน่ะเพื่อน
มือ
เออมือไม่ทันไง
มาไม่ทันน่ะโทษทีโทษทีแล้วกันนะ
ต้องรีบกินด้วยไอติมจะละลาย
โอ้ผมฟาร์มชิลมากเลยว่ะ เดี๋ยว warp กลับบ้านแป๊บ ระหว่าง warp กลับบ้านก็กิน Toppo แบบชิวๆอะครับ
อยากชิวบ้างอ่ะ
พี่ปอวจะได้2 คิวแล้วว่าผมอยากรู้ตัวช่วยจังเลยว่าคืออะไร
คือตอนเนี้ยคนอื่นอ่ะเขากินพอเป็นพิธีเว้ยมึงกินจริงจังมาก
กูจะหมดแล้วเนี่ย
อือหือ
มึงกินจริงจังมาก เดี๋ยวใครได้1 คิวตอนเนี้ยเอาตัวช่วยไปเลย
เอ้า
โอเคถึงคิวนะ
ใครได้1 คิวจากนับจากนี้นะนับจากนี้นะใครได้1 คิวเอาตัวช่วยไปเลยเฮ้ยข้างล่างนี่แหละข้างล่างเนี่ยต้องมีประเด็นแล้วล่ะ
ล้าง
เฮ้ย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 
ผมกำลังมา
โล
ผมกำลังมา ผมมาแล้ว
มา
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
รอน้องด้วยรอน้อง
เอาดิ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 
เอาเลยเปิดได้เลยเนี่ยเปิดได้เลย
ล้าง
เอาดิ
เอามัน
โอ้
เอาดิ
เอามัน
สโล
เอาดิ
เอามัน
สโลแป๊บ
เอาดิ
เอากู
นึงจัดมัน
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหอยู่กัน5 คน
แม่งเอ้ย
อย่าให้กูรู้นะใครแม่งผลักสีนี่ออกไปอ่ะ
เพื่อน
มือ ที่มันไม่ตายเฉย
เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่น้องมาน้องมา
เฮ้ยกลางกลางกลางใครปล่อยเลนกลางวะ
ปล่อยหมดพี่อยากได้ตัว
อ๋อกูเห็นนี่หว่า
โอ้ยโอ้ย
ช่วย
ไอ้ที่กูตายไอ้กูได้ตัวช่วยดิ
เฮ้ยใส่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 
เฮ้ย
เบสยามัน
สวยสวย
อุ้ยฟิกนี่
เฮ้ยมันตึงจังวะ น้องเบสครับได้ตัวช่วยครับสุ่มตัวช่วยครับ
ส่งตัวช่วย
กูอยากได้มากอ่ะ
ตัวช่วยที่น้องเบสได้คือ น้ำเปล่า
อ้าว
มันของกูไม่ใช่เหรอวะ กูใจเสียนะ
ใครลาด
ดัก
dark ได้ของสุ่ม
ผมจะเอาของ
โอเคจัดไป
กูทิ้งเล่นเลย
สุ่ม
เดี๋ยวเปลี่ยน
แล้วผมจะเอาของสุ่ม
เวสอีกอันเปลี่ยนเวสอีกอันหนึ่งบอกเลย
ใครลาด dark ได้
เฮ้ยรอด้วยยังไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยเฮ้ยบวกแล้วบวกเฮ้ยมีคนตายมีคนตายอุ้ยกูตาย
เฮ้ยมาเยอะมาเยอะ
เฮ้ยไบโอ อุ้ยมันลุมอ่ะ
เฮ้ยกูว่าฝั่งตรงข้ามได้ของสุ่มอ่ะ ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
มึงกูถามแล้วกูตัดอ่ะ
แล้วมันมาอย่างตึง
นะครับตอนนี้คือทุกคนกำลังลำบากมาก
เนี่ยตอนนี้กูเหลือเล่นแค่สองนี้นะ
อุ้ยเหี้ยแม่งดักกูไอ้เหี้ยแม่งไม่ดีสุด
ลำบากเหลือเกิน
ทีโลก้าแม่งเอาเรื่องอยู่นะ
เฮ้ย หอม
เอ้
ได้คิวแล้ว
ย เฮ้ยงี้น้องเพชรก็ได้อีกอันนะดิ
ผมได้คิว
ได้คิวก็เอาไปเลยครับเฮ้ยเพชรมา
สามารถเอาตัวช่วยให้พี่ผมกินน้ำได้ไหมครับ
ได้เพราะตัวช่วยนี้คือได้หลอด
ได้ไป
ได้หลอด
ทั้งหลอดทั้งน้ำให้พี่ผมมาช่วยแบก
อ๋อ อันนี้ให้ใครครับ
ให้พี่พีเจวายครับกินส้มตำ
เอาจัดได้ครับ
เฮ้ยขอบคุณมากครับ ต้องมาแล้วครับ
ครบเลยอ่ะ
โอ้มีทั้งน้ำทั้งหลอดสุดยอดได้เลยนี่ตอนแรกกูกะเอาหลอดไปให้มึงดูดส้มตำมาเนี่ย
อ่า
เห็นแล้วเค็มแทน
นาคอนมานาคอนนะนาคอนมานาคอนมา
เยอะแล้ว
กินแล้วมีพลังเลยอ่ะ
มาก็ต้องอุ้ยอุ้ยกูจะตาย
เฮ้ยเอามัน อุ้ยมันไม่ตาย
อือหือ
อุ้ยลิงมา
เย็นเย็น ไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่
โอ้ยกูตายอีกแล้ว
ล้างล้างฮิวฮิว
เพื่อนไหวอยู่เพื่อน
เอามัน
ล้างล้างฮิวฮิว
ไหวอยู่เพื่อนไหวอยู่เพื่อน
ขอบคุณครับ
เออ
กูขอคิวบ้าง
เฮ้ยใครได้คิววะ
กู
ได้แล้วครับคุณสุ่มได้
ทับพี่ไอ้ตะเกียบเหรอตะเกียบ
เฮ้ย ตะเกียบไอ้เหี้ยตะเกียบมากินกับไก่ย่าง
เฮ้ยพอได้อยู่เว้ย
เอาตะเกียบกินไก่ย่างเนี่ย โอ้ย กู04
ก็ด้วยกันได้
อุ้ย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 ไวโอไวโอ
ไปด้วยกันได้
เฮ้ยมาที่บ้านแล้ว
เยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันรีบเหรอเฮ้ย
ไม่นะ
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
โอ้
ย
แล้วแบบนี้ทำไงเนี่ยพี่แล้วแบบนี้ทำไงเนี่ย
กินไม่หมดเล ย
เอาว่า mission พวกเรา fail กันหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราต่อเกมที่2เลยไปกันทำไมเมื่อกี้เราแพ้ครับ
มือเลอะครับต่อให้
มือเลอะใช่ไหม
ยังจะถามเหรอปกติกูเล่นเกมนิ้วนี้ไงแล้วทุกวันนี้กูเล่นอย่างเงี้ย แล้วเล่นอย่างเงี้ย
เป็นชาวล็อกเหรอชาวล็อก
แล้ว ชาวล็อกกันเนี่ย
มาตานี้ผมเอาจริงละ
เฮ้ยคิดดิ
อ่า
อุ้ยเลนกลาง
อุ้ยก็โดนดึง
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป
เทคโอเวอร์เลนกลางแป๊บ
ยังไม่โดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยแบบนี้แบบนี้มันภาพแบบนี้มันภาพแบบนี้มันภาพแบบนี้มันหนึ่ง
มันเอาจีมันเอาจีมันเอาจีเอ้ย
สอง สาม
เอ้ ย
first blood นะครับผมได้ตัวช่วยเดี๋ยวผมสุ่มตัวช่วยแป๊บทิชชู่อะครับโอ้ย
โอ้โห
อันนี้พี่ต้องใช้ไหมเนี่ย
มือไม่เปื้อนนี้ต้องใช้อีกเหรอ
อ๋อโทษนะครับเดี๋ยวผมขอไม่ใช้ได้ไหมครับผมกิน Toppo อ่ะอร่อยไม่เลอะมืออยู่แล้วครับเอาไปเลยเอาทิชชู่ไปเลยเอาไปแบ่งกันใช้ป่ะแบ่งกันใช้
แบ่งกันทุกคนได้เลยใช่ไหมครับ
แบ่งได้เลยแบ่งได้เลยครับแบ่งได้เลย
เอาเลยเลย
ขอบคุณมากครับ
จะหมดแล้ว
เฮ้ย
อืม
โอ้เอาเรื่อง
เฮ้ยหิวอะเนี่ย
โอ้นี่คือกินแบบมูมาม
นิดนึงพี่นิดนึงนิดนึง
กู ว่าแล้ว offlane แม่งไปไหนแม่งกินบะหมี่อยู่
จะรีบกลับมาแบกไง
ไม่
มาครับ
เอ้ยเอาหรอ
เฮ้ยข้างล่างเอาหน่อยปะล่ะ
ออกแกเอาหรอ
เราส่งพีจะไปเข้าไปตายปะ
ได้เลย
เฮ้ย
เอ้ยโดนโดนโดนเอ้ยโดนด้วยอ่ะ
เฮ้ย ช่วยหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่
กิ้งอยู่กิ้งอยู่
เฮ้ยเพนโดนหมาใส่กู
ได้สองได้สองสวยสวย
โอ้ โอ้ย
เพนโดนใส
PJY ได้คิวเหรอ อ่ะครับ PJY สุ่มครับ
สวัสดีครับ
กดเลยครับ
PJY
เฮ้ย
อะไร
คุณได้น้ำเปล่า ดีใจมาก
มีอยู่แล้วอ่ะ
เอาน้ำเปล่าให้ PJY เลยครับ
เพื่อนคืนให้ตัวแบกอ่ะ
เมื่อกี้กูคิวด้วย
เอาคิวด้วยเอาสุ่มมาสุ่มมา
กดอะไร
กดเลยกดที่ไหนก็ได้กดเลยดูซิจะได้อะไร
ลุงเต่าอุ้ย
ช้อน
ช้อน
เฮ้ยได้อยู่
ของดีของดีของดี
ได้อยู่ได้อยู่
มีลงมีล้างครับผม
จังหวะนี้ซัดแล้วซัดซัดซัดสวยสวยเออแสดแสดแสดไปก่อน
จังหวะนี้ stun จังหวะนี้ stun slow ให้ หนึ่งคิวครับหนึ่งคิว
ระวัง
หนึ่งคิวครับเฮ้ยมีตัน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 ตันแล้ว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  slow เพื่อน slow slow
เฮ้ย
แทงแทงเสยแทงเสยเอ้าไอ้เหี้ย
คือฟาด
โดนเสย
มากูมากูมา
solo kill
เอ้าเอ้าเอ้า
มาแล้วพี่เงินมาแล้ว
สนุกด้วยกูตาย
เราได้คิวเยอะดิใครได้คิวเนี่ย
เฮ้ยผมครับผม2คิวผม2คิว
สองคิวสองทีไปเลย
เฮ้ยผมก็ได้อยู่
สองทีครับ
ไหนคุณจะได้อะไร
2คิว2ทีครับ
คุณอยากได้อะไรครับคุณอยากได้อะไร
อะไรก็ได้ครับได้หมดตอนเนี้ย
เฮ้ย
แก้วน้ำปิ๊งไอเดียไอ้สัตว์เทใส่แก้ว
ละ
สมูทตี้
คือตอนนี้คือเราเริ่มจัดการอาหารหมดแล้วนะครับเหลือแค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นตอนนี้ภารกิจของเราคือต้องชนะแล้วครับคุณผู้ชมไปเข้าสู่โหมดจริงจังกันครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่โหมดจริงจังครับ
ผมขอเติมพลังด้วย Toppo สักหน่อยแล้วกันครับ
ดูเรียวมาอยู่ดูเรียวมาอยู่ดูเรียวมาอยู่
ระวังท็อกระวังท็อก
ลงเรียวมาลงเรียวมาไม่ทันครับผม
นี่ตาย
ระวังระวัง
เพจแม่งจ้อง
ได้เพจได้เพจได้เพจละ
ระวัง
เฮ้ย
ระวังแก๊ส
เอาก่อนเอาก่อนรอครับ
เกิด
รอครับ
เติมพลังด้วย Toppo ครับ
ตรงกลางตรงกลาง
เฮ้ยเบคเกิดประกันเบคเกิดประกันพี่เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวผมมา
ดูอยู่เล่นอยู่เล่น
สาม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 
โดนโดนพลาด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 
เฮ้ยตันโดนสามว่ะ
สวย
สวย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 
บล็อกให้บล็อกให้บล็อกให้
สวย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 
รอดรอด
ไหวพี่ไหวผมมา
จริงเหรอ
ใช่ใช่มันอยู่เลย90
โอเคได้แล้วสวย
โดน
นี่
ดูเรียวมาอยู่
ลองเพลงด้วยเพลงข้างหลัง
เมดลงเมดไอ้เหี้ยลงเมดไอ้เหี้ยลงเมดสวย
เฮ้ยลืมร้อง
จบได้พี่จบได้จบได้จบได้
สตันทีนึง
เอา
มันเอาเลือดมันเอาเลือดมันเอาเลือดชั่วมันออกสวย
เอาเบสอยู่
เอามาดิเอาแม่งดิ
ดันกลางมาดันกลางมาย้ายมันวับไอ้เหี้ยย้ายมันวับ
ยัด
โดดตันหนึ่งทีโดดตันหนึ่งที
และในที่สุดครับพวกเราก็ชนะจนได้ครับเย้ และคนที่ได้ MVP ครับ ผมเองครับ อ่ะจบเกมที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้ MVP นะครับ
เพราะผมกิน Toppo แบบไม่เลอะมือนั่นเองครับ
เดี๋ยวเรามาดูสภาพแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากน้องเบสกันเลย
เลอะมือมากเลยครับ
แต่กินหมดนะ
หมดครับแน่นอน
สกอร์ได้เท่าไหร่ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้อันดับ2ครับ
ลุงเต่าครับเป็นไงบ้างครับ พูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาหน่อยสองตาที่ผ่านมา
ใช้แต่รู้หนังเลย
อ่าฮะ
เลอะมือถือ
แล้วของปวครับ
แรกๆมันก็อร่อยนะ หลังๆมันเริ่มมันไง เพราะว่ามันมีหนังไงแล้วปกติอะผมเล่นใน iPad อะผมต้องเล่นอย่างนี้ เออทุกไอ้เมื่อกี้ผมเล่นอย่างนี้
PJY ตัวตึงของเรา
ตัวตึง
อร่อยครับ
ไอ้สมูทตี้ไอ้นั่นโหดจริงแล้ว
ส้มตำสมูทตี้
รันทดดีครับชอบแบบสู้ชีวิต
แต่ของผมที่ได้ Toppo ก็คือสบายอะครับ
เดี๋ยวผมให้พวกคุณได้ลองกินดู จะรู้สึกไงเวลาได้กินของที่มันเหมาะสมกับการเล่นเกมจริงๆตอบอ่ะลองหยิบไปกินครับ
สตรอเบอรี่ละกัน
ขอลอง
ที่คุณไม่ต้องมานั่งจกส้มตำกินน่ะ
อร่อยครับ
ไม่เลอะด้วย
อร่อยจริง
เพรทเซลกรอบนะครับ
นอกแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดไส้ข้างในครับ มันไม่เลอะมืออย่างนี้นี่เองรสโกโก้สอดไส้ช็อกโกแลตเข้มข้นรสวานิลาสอดไส้ช็อกโกแลตเข้มข้นรสวานิลาสอดไส้สตรอเบอรี่
Toppo อร่อยไม่เลอะมือ และตอนนี้ Toppo
มีให้ร่วมกิจกรรม
Toppo Double Flavor Double Fun อร่อยเบิ้ล สนุกเบิ้ล
add Line Official ไปได้เลย
@toppothailand เพียงแค่กรอกข้อมูลลงทะเบียน ถ่ายรูปใบเสร็จ และกดส่ง เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้ว
และของรางวัลสุด exclusive จาก Lucky Draw iPhone 14 Pro
พร้อมเคส Noppo Toppo จัง
2 รางวัล Apple AirPods Gen 3 2 รางวัล และ Starbucks Gift Card เซ็นทรัล Gift Card True Wallet Card อีกรายการละ 10 รางวัล
สามารถส่งใบเสร็จไปที่ Line Official @toppothailand เพื่อรุ้นรับของรางวัลมากมาย ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้
สามารถซื้อ
Toppo
ได้ที่ 7-Eleven ห้างสรรพสินค้า และร้านค้าทั่วไปสำหรับวันนี้ผมเดอะเป็ดและเพื่อนๆสตรีมเมอร์ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ และอย่าลืม
Toppo Double Flavor
อร่อยไม่เลอะมือ บ๊ายบายครับ